พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับกับแซนและแม็กที่สุดขีดที่จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับผมสวนป่านานาจักรวาลวัดมงคลเทพครับ ชิลชิลที่แปดริ้ว ชิลครับที่ฝนไม่ตกแต่ไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ครับที่อากาศค่อนข้างร้อนและรถเข้าเยอะมากตอนนี้ บอกเลย ร้อนร้อนร้อน ดีนะอันนี้ยังมีข้างในนะให้หลบแดดได้บ้าง โอ้โห นะ ทรงนี่นะ แบบนี้เลยนี่อย่างนี้เลย เหลืองๆมาเลยทองทอง นะครับแข่งกับวัดมณีวงศ์เลยที่นครนายก โอ้โห แต่บอกได้เลยครับฟ้าสวยมาก วันนี้ฟ้าสวยมาก แล้วคนเข้ามา แวะเวียนกันเยอะมากๆ มาจากหลายจังหวัดมากๆหรือเอาง่ายๆเรียกว่าทั่วสารทิศเลยดีกว่า นะครับเพราะว่าชื่อวัดครับอยู่ฝั่งนี้ครับโอ้โห บางทีเราก็เก่งๆเหมือนกันนะ <laughs> กลัวเรียกชื่อวัดไม่ถูก นะครับสวยมากครับด้านนี้จะมีพระพุทธรูปที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เป็น signature นะครับ และเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันครับ ขนาดตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตายังต้องเอาสไตล์บัตเตอร์แบร์มา <laughs> โหไม่ธรรมดา นะครับสวัสดีครับ ผมใส่เสื้อเขียวครับ สวัสดีครับผมใส่เสื้อสีน้ำเงินครับมี Happy Bear ด้วยอ่า นี่ ใจนิ่งใจหยุด ธรรมะผุดขึ้นมาเอง นะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องทนหน่อยนะครับแดดค่อนข้างแรงทีเดียว นะครับแต่ก็แน่นอนครับแลกกับการได้ภาพสวยๆใช่เพราะว่า แดดดีฟ้าก็ใส สี ภาพเพิ่มอะไรก็คือท้องฟ้าอะไรก็ตัดกันแล้วมันภาพทำให้ภาพดูแบบคมชัด อ่า พระพุทธ ปฐมบรมมหาอนันตบารมี ค่อยๆเดินครับเพราะคนผ่านเยอะมากตรงนี้ ศรีวิ ริยะอ่า
อยู่นี่ยังไม่พอใจ
ยังเดินผ่านกันไม่หมดนะโอ้โหคนข้ามถนนเยอะมากนะครับก็ ชื่อยาวด้วยนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะ ใช่ด้านนี้ มีอีกนะโอ้โหด้านนู้นมี สีทองทองโอ้โห ไม่รู้ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเราเข้าไปข้างในดีกว่าไป นับเป็นหมื่นหมื่นองค์ ใช่ครับด้านซ้ายด้านขวาครับ เนี่ยครับด้านนี้ครับองค์พระพุทธรูป โอ้โห ใช่เป็นไฮไลท์ ใช่ครับรถเขียวโอ้โห ฝั่งนี้ก็มีเช่นเดียวกัน นะครับ ใช่ครับมันจะมีคนยืนพิงหลังอยู่ตรงนั้น เรื่องธรรมดาครับ เรื่องธรรมดา เพราะเพราะว่าไม่ว่าใครก็ ตั้งใจมาที่นี่กันอยู่แล้วจะพิงหลังหรือยังไงอันนี้เราไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อยู่ที่เขาไม่อยู่ที่เขาอยู่ที่เรา ใช่ ด้านบนนี้เราต้องเดินขึ้นไปใช่ไหม <laughs> โหร้อนอีกตามเคย โอ้โห ใช่ ใช่ครับอันนี้มีคนยืนด้านหลังนะครับนี่ ใช่ เออขอขัดจังหวะนิดนึงครับตอนนี้ โอเค เพราะว่า เราเอามาให้เห็นภาพไอ้มีลิฟต์ใช่ไหม เออ โหมีผู้บริจาคสมทบทุนอะไรเงี้ย โอ้โห เขาเรียกว่าตรงนี้นี่เหมือนกับมีข้อมูลเชิงลึกเอามาฝากผู้ชมด้วยนะครับ ใช่ นี่ตรงนี้ อ่า นี่ฝั่งนี้ครับไม่โดนบัง แสงตรงนู้นแรงมาก หลบหน่อยอ่าเนี่ย จะได้เห็นชัดๆโอเค จริงๆมันมีขึ้นมีลง ใช่ ขึ้นไปดูกันไหมครับไปไปไปด้วยกัน ใช่อ๋อกดอยู่แล้วโอเค รอลิฟต์ครับผม
มีลิฟต์ก็ได้ ร้อนไหมลูกข้างบน ร้อนครับ ลงให้ป้า
ไม่ได้ขอบคุณครับ ร่มเขาบอกร้อนแม่ไม่ได้เอาร่มมาเลย นี่ไงเอามา ร่มวัดใช่ไหมคะขอบคุณนะคะลูก มามามาลูกมา โซอีมาเร็วเร็ว เร็วเร็ว โอ้ปูอยู่ไหนอะ โอปูไม่มา
กูไม่ขึ้น
โอปูนึกว่าเดินบันไดมั้งเลยไม่ขึ้น
ตอนขึ้นไม่ไหวตอนลงนี่ขาสั่นปั๊บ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 
อืม
เสียงมันร้อน ร้อน
เรียบร้อยอ่ะโอเค อยู่ที่ชั้นสองไป <laughs> ไป <laughs> มีคนเรียกไปอ่ะเราก็ไปเหมือนกันนะ <laughs> โอเค ใช่ ซึ่งจริงๆซึ่งจริงๆท่านอยู่ด้านบน อ่า ใช่ แต่ตอนนี้ ขอลอดใต้ฐานพระทางเข้าก่อน อ่า อ่ะโอเค รอดมาแล้วนะครับก็ระวังนะครับเพราะว่า มันยังสูงมาก นะ อาจจะสูงกว่านี้ต้องไม่ได้ไปก้มหัวจะโผล่มา ต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดนึง แต่ตรงนี้เย็นนะมีแอร์ ใช่ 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 โอเค เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวก็ออกเลย ใช่ไหมครับง่ายๆ ใช่แต่ตรงนี้ร้อนครับร้อน ใช่ นี่ครับ แต่ในสุดก็มาอยู่ที่จุดสูงสุดจนได้ นะครับ มาที่นี่ต้องมาให้ถึงตรงนี้ครับ ถึงจะเรียกว่า มาถึงจริงๆ ที่วัดมงคลเทพครับ ใช่ ตอนนี้เดินเดินแต่ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งคนค่อนข้างเยอะทีเดียว ทีเดียว ใช่ นี่ครับโอ้โห สวยมากๆนะ ใช่ โอเค อย่าลืมแวะเวียนมานะครับที่นี่ครับวัดมงคลเทพแล้วผมขอไปไหว้พระก่อน